ดูน้ำตกด้วยเพราะตอนนี้
เนี่ยเที่ยวอ่าวพังงาเกาะปัญญี
เราก็แบบได้ยินเสียงน้ำตกไหลนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกเดินไปดูน้ำตกเลยวันนี้เราก็อันนี้คือเราอยู่ที่น้ำตกอะไรนะ
นั่งเรือไปนะคนละ 100 อ่ะไป 9คน 900 เรือชาวบ้านนะเขา
ค่ะ
น้ำตกสามขาเพราะอะไรถึงชื่อ
หากินพิเศษช่วงปี
เพราะว่าน้ำของน้ำมันไหลลงมาจากฟ้าจริงๆที่เนี่ยมีแบบ
ช่วงเข้า ช่วงอะไรอะไร วันสงกรานต์
หลายชั้นมาก22 ชั้นแต่ว่าจะเป็นชั้นย่อยๆแต่จริงๆหลักๆคือจะมี8ชั้น
โคตรฟุกเลย 900 บาท นี่ช่องสาลิกา
ที่แบบสามารถเดินขึ้นไปได้
อยู่ดอกทานตะวัน
หลายชั้นเลยทีเดียวระยะทางก็สูงสุดเมื่อกี้เห็นจำเท่าไหร่นะชั้น8 1,250 เมตร
ปี 45 ไปทุกปีดอกทานตะวันอ่ะ ไปจนเบื่อแล้วนี่ร้านขายโสมที่เกาหลี
1,250 เมตรก็กิโลกว่า
นี่ดูเลยเนี่ย
เดี๋ยวลองเดินดูแล้วกันถ้าเกิดเราทำเวลาก็อาจจะไปชั้น5ชั้น6อะไรนะ
ซื้อสายสะพายได้ใส่เลย ซื้อที่เกาหลีเส้นละ50 บาทเอง
เดินน้ำตกไปดูต้นน้ำเลยว่าสวยยังไงบ้าง
เนี่ย
แต่นี่เราเดินมาเราก็เห็นพวกนี่
นี่หุ่นขี้ผึ้ง
มอส
นครชัยศรี นี่แก่งกระจาน สมัยนั้นใช้รถ RT 100เนี่ย37กลับมาจากเกาหลี36นี่36น้ำตกสาลิกา นี่สาวเกาหลีนี่ มันขายเนี่ยที่ติดห้องน้ำเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยที่ติดห้องน้ำเนี่ยที่ติดแปรงติดสบู่ติดอะไรก็ได้ แปะลงไปเนี่ยติดอยู่ในห้องน้ำยืนขาย ไปถ่ายรูปกับมันเนี่ย มันมา ชิดเลย เอาแขนมาคล้องเราเลยเราไม่กล้าคล้องมันเนี่ย กลัวว่า นี่น้ำตกเขาเขียว เขาเขียวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรี
ก็จุดที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นจุดที่
นี่ดอยตุง
ค่อนข้างจะเดินง่ายนะครับเดินสะดวกเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นไม่สูงมากนะครับ